พี่กันหาอะไร พี่กัน เอามาให้ยายดูหน่อย หาอะไรหาปูหรือหาอะไร เดี๋ยวดู เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ อะไรลูก อะไรครับ ไหนยกขึ้นมาดูสิ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มาทางนี้ยายไม่เห็น มันคืออะไรเหรอ
มันคือปลาครับ
ปลาน้อยๆเนี่ยนะ โอ้ย ยายนึกว่าหากระปู อาจ้าจ้าจ้าไปหาต่อไป โอ้ย เอาไปทำไมอย่างเงี้ย ปลาข่อน <laughs> โอ้ย ที่มีน้อยเนาะ อันนี้ที่ติดบ้านนะคะ กำลังจะเก็บฟางเนาะ ขึ้นรถแล้วก็กำลังจะนำไปสู่ในที่เก็บนะคะ คือฉางนะคะ อันนี้เลยเห็นก็เลยแวะ ดูเนาะ ว่านึกว่าเด็กเขาหาอะไรเนาะ หาลูกปลาน้อยๆเล็กๆเอง อันนี้ติดบ้านนะคะ นี่หาต่อไป โอเคนะ ยามเย็นอีกวันหนึ่งนะคะ อ่ะ นำฟางกลับไปแล้ว อันนี้เขาไม่ได้บด เขาไม่ได้อัดฟางนะคะ ตรงนี้ก็จะเก็บขึ้นฉางเลยเนาะ ก็ใกล้บ้านก็ทำได้นะคะ แต่ถ้าไกลๆก็ต้อง นำรถไปอัดฟางนะคะ แต่ตอนนี้เขาจะเอาเข้าไป ที่ฉางเลยนะคะ เก็บเป็นแบบนี้เลย เวลาที่ดึงให้วัวควาย ในรางนะคะ ในคอกจะได้ง่ายต่อการ บดสับให้ตัวเล็กๆนะคะ อันนี้จะฟางเละนะคะ ก็ประหยัดดีนะคะ ก็ประหยัดดีเนาะ ก็จะรีบ เก็บนะคะ เดี๋ยวจะได้ปล่อย สัตว์เลี้ยงหรือว่าวัวควายลง ย่ำแล้วนะคะ ที่ตรงนี้ก็เคยหว่านกระเจี๊ยบนะคะ อาจจะมีการไถนะคะ ไถหว่านกระเจี๊ยบต่อไปนะคะ นี่ก็คือวิถีบ้านๆเราเนาะ เป็นอยู่แบบบ้านๆอีกแบบหนึ่ง อ๋อ ตัวเล็กยังงมอยู่เลย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม บ๊ายบายนะคะ อ่ะ เราจะไปดูที่เต็มหรือยัง ยังไม่เต็มมากเท่าไหร่ จะต้องเอาให้ถึงไม้นะคะ ไม้ จะได้คุม ทีนี้เขาจะใช้ผ้าสีฟ้าคลุมนะคะ บายค่ะ